สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทาง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันรันพิมพ์ลลิตพัฒน์ประภาพิรม รับหน้าที่ดำเนินรายการในสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ารายการของเรานั้นยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ซึ่งจะเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมได้นำไปปฏิบัติ หรือว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะอย่างที่บอกเลยนะคะยังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับกฎหมายมาฝากกันเป็นประจำด้วย แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะขออนุญาตแนะนำสำหรับแขกรับเชิญในรายการก่อน ท่านก็มาเป็นประจำทุกๆสัปดาห์แบบนี้ด้วย นั่นก็คือพี่ตั้นของเรานั่นเองค่ะ พันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะ ท่านเป็นรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพ กองบัญชาการศึกษา ซึ่งขณะนี้พี่ตั้นอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะพี่ตั้นขาสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนกันสักนิดหนึ่งนะคะ สืบเนื่องจากข่าวกรณีที่มีข่าวดังเลยในปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายมากๆ แล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีใบอนุญาตเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแน่นอน
ครับ
นะคะ และที่สำคัญจริงๆแล้วตอนนี้เราจะเห็นว่าอาวุธปืน อาวุธสงคราม หรือว่าเครื่องกระสุนต่างๆเนี่ยมันหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามออนไลน์แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยห้ามขายด้วย ห้ามจำหน่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญคือต้องบอกว่าคนที่จะครอบครองได้ 1 ต้องมีใบอนุญาต 2 อาจจะต้องเป็นข้าราชการที่มีความจำเป็น
ครับ
ต้องใช้อาวุธปืนด้วย แล้วเราจะเห็นนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยการก่ออาชญากรรมเนี่ยมันมีเป็นจำนวนมาก ในกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าเป็นเยาวชนที่อายุลดน้อยลงไปเรื่อยๆแต่เรื่องนี้ค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเยาวชนค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวข้องกับข้าราชการเลยนะคะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีโจรหรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยบุกเข้าไปนะคะขโมยพระนะคะซึ่งเป็นบ้านพักของนายทหารเรือรายหนึ่งที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะแล้วโจรนั้นนะคะคือบอกว่าพอโดนจับแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนใจให้การสารภาพบอกว่ากำลังจะเอาพระไปคืนเลยพอเอาพระไปคืนเนี่ยก็เหมือนกับจะงัดหน้าต่างเข้าบ้านไปค่ะพี่ตั้นนะกำลังปีนจะเข้าบ้านเหมือนจะไปขโมยของแต่ว่ารอบนี้เขาบอกเขาไม่ได้มาขโมยนะเขาอยากเอาของไปคืนนะคะสุดท้ายแล้วค่ะเจ้าของบ้านได้ยินเสียงหรือว่ารู้คือปะเข้ากันกับโจรเนี่ยนะคะเจอกันก็เลยชักปืนออกมายิงใส่เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาตะโกนแล้วห้ามแล้วบอกแล้วเตือนแล้วนะคะแต่สุดท้ายโจรไม่ฟังยังคงงัดเข้าไปต่อก็เลยต้องมีการยิงป้องกันตัวค่ะโดยในช่วงวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมพลตำรวจตรีพัฒนนันท์สมนวลค่ะท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.สัตหีบก็รับแจ้งนะบอกว่ามีคนร้ายลักทรัพย์ถูกเจ้าของบ้านยิงได้รับบาดเจ็บภายในบ้านพักหมู่ที่ 6 นะคะซึ่งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทีนี้ก็เลยไปลงพื้นที่พร้อมกับหน่วยกู้ชีพกู้ภัยโรงพยาบาลสัตหีบพอไปตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยที่เกิดเหตุค่ะเป็นบ้านพักเดี่ยว2ชั้นค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ติดอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทนะคะพอไปที่เกิดเหตุพี่ตั้นคะเขาบอกว่าพบนายเมธานีอายุ 44 ปีค่ะสวมชุดไอโม่งคือมีหมวกคลุมใบหน้าเป็นคนร้ายหรือว่ามิจฉาชีพเป็นโจรเนี่ยแหละค่ะที่บุกเข้ามาบุกรุกก่อเหตุลักทรัพย์อยู่ในสภาพนอนหงายจมกองเลือดนะคะแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 9 มม.หัวกระสุนทะลุกำแพงไปเลยเป็นรู1นัดแล้วก็บริเวณข้างๆกายของคนร้ายมีกระเป๋าหนังสะพายสีน้ำตาลอยู่ซึ่งตรวจค้นภายในกระเป๋าพบว่าภายในมีทรัพย์สินของเจ้าของบ้านเป็นทั้งพระบูชาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมีองค์พระอุปคุตด้วยเบื้องต้นเนี่ยหน่วยกู้ชีพก็ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะก่อนที่จะมีการเร่งนำตัวส่งไปยังห้องฉุกเฉินทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องนี้หน่อยเจ้าของบ้านค่ะพี่ตั้นคือนาวาเอกพัฒสมิทนิ่มเรืองอายุ 51 ปีจริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นทหารด้วยเป็นนาวาเอกด้วยและเป็นนักแม่นปืนชั้น 2 สังกัดกองทัพเรือค่ะ สำหรับนาวาเอกพัฒสมิทเขาก็รอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่พร้อมนำอาวุธปืนที่ใช้ยิงนะ มอบให้กับตำรวจเลยเขาบอกว่ามอบเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเขาบอกว่าเปิดเผยว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี้ยมีโจรขโมยหรือว่าคนร้ายเนี่ยขึ้นบ้านมาลักทรัพย์ถึง7ครั้งคุณผู้ชมโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะพี่ตั้น7ครั้งนะคะ
อืม
มาแบบว่าบ้านหลังนี้หลังเดียวยาวนานถึง7ครั้งเลยแล้วก็จริงๆเนี่ยสำหรับนาวาเอกพัสมิทเขานอนหลับอยู่ในบ้านค่ะคุณผู้ชมเป็นยามวิกาลได้ยินเสียงวันเกิดเหตุเนี่ยมีคนพยายามที่จะงัดหน้าต่างเข้าบ้านได้ยินเสียงแล้วนะคะแล้วก็ เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นจึงได้คว้าอาวุธปืนติดตัวเดินตรวจตาภายในบ้านก่อนก็จะมาประสบเหตุนะคะซึ่งคนร้ายเนี่ยมากัน2คนนะคุณผู้ชมไม่ได้มาคนเดียวคือคนที่ก่อเหตุเนี่ยกำลังงัดหน้าต่างเข้าบ้านแต่ว่าอีกคนนึงนั่งรออยู่ที่มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์คือเหมือนเตรียมที่จะแบบว่าหลบหนีเลยนะคะก็คือรอเพื่อนให้เพื่อนเนี่ยทำการแบบว่าลักขโมยหรือว่าเอาของมาคืนก็ตามแต่เนี่ยนะคะแล้วก็เลยมีการตะโกนเข้าไปนะคะคือบอกคนร้ายเนี่ยว่าให้หยุดหลายครั้งแล้วแต่คนร้ายไม่ยอมหยุดพี่ตั้นเหตุการณ์คือคนร้ายเขาพยายามที่จะเข้ามาทำร้ายนาวาเอกพัสมิตร
อืม ครับ
พอจะเข้ามาทำร้ายนะคะนาวาเอกพัสมิตรก็เลยพยายามที่จะตัดสินใจป้องกันตัวเองด้วยการยิงใส่ไป1นัดค่ะเพื่อไม่ให้คนร้ายนั้นล้วงหยิบอะไรในกระเป๋านั่นเองค่ะหลังสิ้นเสียงปืนค่ะคนร้ายอีก1คนนะคะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ยจอดรออยู่หน้าบ้านก็เลยทิ้งเพื่อนค่ะขับรถหนีไปเลยนะคะซึ่งสอบถามคนร้ายแล้วค่ะคนร้ายให้การสารภาพบอกว่าสาเหตุที่กลับมาวันนี้เนี่ยจริงๆต้องการนำพระ2องค์ที่ขโมยไปก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาโจรกรรมหรือว่าขโมยไปเมื่อวานพี่ตันเพิ่งจะขึ้นบ้านเมื่อวานเนี้ยแล้ววันนี้มาอีกแล้วแต่บอกว่าจะกลับมาคืนที่เดิมเนื่องจากว่ารู้สึกมีความกังวลมีเซนส์บอกว่ากังวลอะไรบางอย่างนะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะทางด้านของพันตำรวจตรีพัฒนานันท์สมนวนเจ้าของคดีเนี่ยหลังเกิดเหตุท่านก็บอกว่ามีการเชิญตัวเจ้าของบ้านไปสอบปากคำแล้วก็ยึดอาวุธปืนเอาไว้ตรวจสอบด้วยส่วนการดำเนินคดีจะไปในทิศทางไหนนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนหาข้อสรุปด้วยซึ่งในส่วนของด้านคนร้ายนะคะทางชุดสืบสวนก็ประสานงานกับทางโรงพยาบาลขออายัดตัวเพื่อจะนำตัวไปดำเนินคดีนั่นเองทีนี้มาพูดคุยถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนพี่ตาลแต่กรณีนี้เนี่ยผู้ที่เป็นเจ้าของปืนเขามีใบอนุญาตแน่นอนเขาเป็นนักแม่นปืนด้วยเป็นนาวาอากาศเอกด้วยนะคะอยู่กองทัพเรือและที่สำคัญค่ะเขาครอบครองปืนอย่างถูกต้องแต่เหตุการณ์นี้คือคนร้ายบุกบ้านเขาอะแล้วเขาเตือนแล้วบอกให้หยุดสุดท้ายรู้สึกว่าคนร้ายจะมาทำร้ายร่างกายเขาเขาก็เลยยิงไปหนึ่งนัดถามนิดนึงค่ะพี่ตั้นคะ
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ปัจจุบันข้อกฎหมายในการครอบครองอาวุธปืนเนี่ยเรามีข้อกฎหมายครอบคลุมยังไงบ้างอะคะ
ครับในเรื่องของอาวุธปืนก็มีพระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนะครับ
ค่ะ
พ.ศ. 2590 นะครับพ.ศ.
อืม
2500 เอ้ย2490 นะครับ
ค่ะ
ก็กำหนดเรื่องของ การขออนุญาตการมีอาวุธปืนและโทษต่างๆที่ ผู้ฝ่าฝืนกระทำความผิดนะครับ
ค่ะ
กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วคือถ้าเกิดว่าใครมีใบอนุญาตหรือว่าประกอบอาชีพเรียกได้ว่าข้าราชการอย่างเช่นทหารตำรวจเนี่ย
ครับ
มีใบอนุญาตแน่นอนพกพาได้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันตัวหรือว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับบ้านเมืองด้วยอย่างที่พี่ตั้นบอกจริงๆมันมีข้อกฎหมายคุ้มครองอยู่เรื่องของพรบอาวุธปืนตั้งแต่พุทธศักราช
ครับ
2490 เลยนะคะถามพี่ตั้นหน่อยว่าจริงๆแล้วใครมีสิทธิ์ที่จะครอบครองอาวุธปืนได้บ้างคะตามประมวลกฎหมายอาญาราชอาณาจักรไทยเราเนี่ย
คือพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับจะไม่ครอบคลุมถึง หน่วยงานบางหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับอาวุธปืนก็เช่นหน่วยงานทหาร
อ๋อ
นะครับเขาจะมี อาวุธของเขาอยู่แล้วนะครับที่สามารถใช้ป้องกันประเทศอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ครอบคลุมเข้าไปถึง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าทหารเนี่ยมาใช้อาวุธปืนแบบประชาชนอย่างเช่นนาวาเอกท่านนี้ท่านมีอาวุธปืนส่วนตัวของท่านเองเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้แล้วก็อยู่ในพรบฉบับนี้
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นประชาชนปกติครับ
อืม
ก็ต้องมีใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน
ค่ะ
นะครับตามกฎหมายก็สามารถพกพา เก็บรักษาไว้ที่บ้านได้นะครับ
อา
แต่ไม่สามารถพกพาไปในที่สาธารณะโดยเปิดเผยได้ครับ
ค่ะแล้วก็พูดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยสามารถพกพาได้เลย
ครับใช่ครับ อย่างกรณีของเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยมันก็จะมี2กรณีที่เขา
อืม ค่ะ
ใช้อาวุธปืนส่วนตัวหรือใช้อาวุธปืนของทางราชการในการปฏิบัติหน้าที่เพราะนั้นถ้าใช้อาวุธปืนของทางราชการเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตให้พกพา
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็ อาวุธปืนของทางราชการอยู่แล้วได้รับการยกเว้นอยู่แล้วในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ค่ะ อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธปืนส่วนตัวแล้วไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่พกพาอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมีใบอนุญาตเหมือนกัน
อ๋อตอนแรกกำลังจะถามพี่ตั้นเลยว่าข้าราชการทหารหรือว่าข้าราชการตำรวจจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องพกพาอาวุธปืนสมมุติว่าไม่ใช่ปืนหรือว่าของทางราชการของหน่วยงานที่ต้องใช้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจำเป็นไหมหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะต้องขอใบอนุญาตไหมจำเป็น
ครับ ครับครับใช่ครับ
นะคะ อย่างที่พี่ตั้นบอกเลยนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าแหมตอนนี้เราเป็นตำรวจค่ะอยากจะพกปืนคือพกได้เลย
ครับ
ไม่ได้นะคือต้องมีใบอนุญาตก่อนถ้าเป็นปืนส่วนตัวแต่ว่าถ้าเป็นของทางราชการหรือว่าหน่วยงานที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยสามารถพกได้เลยนะคะจากกรณีนี้ค่ะอย่างที่นายทหารเรือท่านนี้นะคะเขายิงคนร้ายที่มาขโมยของในบ้านพักส่วนตัวของตนเองเนี่ยตามกฎหมายค่ะพี่ตั้นเราสามารถทำได้ไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นการป้องกันตัวค่ะ
ครับคือในเรื่องของการ อ้างสิทธิ์ป้องกันตัวตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถใช้ได้ถ้าเกิดว่า บุคคลที่เข้ามาในบ้านหรือในเคหสถานของเราเนี่ยเข้ามาโดยมิชอบด้วยนัดด้วย สิทธิ์ของเขาเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามา
ค่ะ
เราก็สามารถใช้สิทธิ์ของเราเนี่ยในการป้องกันได้แต่ก็ต้องพอสมควรแก่เหตุ
อา ค่ะ
นะครับพอสมควรแก่เหตุอย่าให้มันเกินกว่าเหตุนะครับถ้าเกินก็มีความผิดเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่ากรณีนี้คือถูกบุกรุกแล้วกันเพราะว่าบ้านเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะแล้วเราเป็นเจ้าของบ้านจริงๆมันก็มีรั้วรอบขอบชิดนะ
ใช่ครับ
มีประตูบ้านมีการล็อกกุญแจใดๆแต่อันนี้คือเขางัดเข้ามาพี่ตั้น
ครับใช่ครับ
เขางัดหน้าต่างคือปีนนั่นแหละ
ครับ
ปีนมาจากหลังบ้านเนื่องจากว่าด้านหลังอาจจะเป็นป่ารกทึบแต่ว่าโดยปกติถ้าพูดในมุมของโจรก่อนเลยเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์จะปีนเข้าบ้านใครใดๆก็ได้ตามนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
จริงๆคือไม่มีสิทธิ์จะไปปีนเข้าบ้านใครก็ได้นะคะแล้วก็มันก็มีข้อกฎหมายควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นแล้วคือการบุกรุกแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าการบุกรุกนี้มีการเตือนแล้วคือเราไม่ได้ยิงโดยพลการเราแจ้งเตือนแล้วว่าอย่าเข้ามาแต่เขาไม่ยอมยังคงมาทำร้ายร่างกายเราเนี่ยยิงสวนกลับไปอันนี้ถือว่าป้องกันตัวได้
ใช่ครับ ใช่ครับก็ป้องกันตัวพอสมควรเหตุการเตือนเนี่ย จะไม่มีหรือมีก็ได้นะครับ
อ๋อ
แต่ว่า นายทหารท่านนี้ท่านอาจจะมีความมั่นใจตัวเองสูง นะครับท่านก็เลยเตือนเพราะว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยเตือนก็ไม่แน่ถ้าเกิดเขามีอาวุธเขาอาจจะยิงเข้ามาเลยเขาอาจจะเป็นอะไรต่อตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเวลากลางคืนนะครับผู้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะมองเห็นความชัดเจนมากก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าเจ้าคนร้ายที่เข้ามามีอาวุธอะไรมาด้วยหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปเตือนเราก็อาจจะโดนยิงสวนมาก่อนอาจจะเป็นอันตราย
อ๋อ
อันนี้ท่านเตือนไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
นะครับมันก็ยิ่งเขาเรียกว่าเจือสมใหญ่เลยว่าการกระทำของท่านเนี่ยสมควรแก่เหตุแล้วนะครับ
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะอยู่ดีไปเตือนแบบว่าโจรอย่าเข้ามานะอันตรายเดี๋ยวยิงนะบางทีโจรยิงก่อน <chuckles> ยิงเข้ามาก่อนเลยนะอันนี้อันตรายเหมือนกันแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นนักแม่นปืนอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบว่าทหารเรือก็เลยอะเตือนก่อนเลยละกันเพราะว่าเนี่ยเขาก็มีปืนนะ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านก็มีปืนนะถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยยิงแน่ๆนะคะสุดท้ายก็คือยิงออกไปแต่ว่าจริงๆท่านเป็นนักแม่นปืนพี่ท่านเขาก็ไม่ได้ยิงเข้าไปที่จุดอันตราย
ครับ ใช่
ยิงไปบริเวณแขนด้านซ้ายด้วย
ใช่ครับเพื่อหยุดครับแล้วก็ป้องกันตัว
อา อา
ถือว่าหลายๆหลายๆด้านถือว่าทำพอสมควรแก่เหตุเลยนะครับ
ค่ะ
ยิงแล้วก็ไม่มีการยิงซ้ำไม่เจตนาเอาถึงตายนะครับแล้วก็มีการเตือนก่อนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การกระทำของท่านก็ถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย
อากำลังจะถามพี่ตั้นเลยคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วที่ทหารเรือท่านนี้เขาทำเนี่ยเกินกว่าเหตุไหมถือว่าไม่เกินกว่าเหตุ
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่ามีการเตือนแล้วด้วยแล้วก็มีการยิงเข้าไปไม่ได้หวังจะเอาชีวิต
ใช่ครับ
นะคะไม่ได้ไปโดนจุดอันตรายแต่ว่าโดนบริเวณแขนก็คือได้รับบาดเจ็บแหละนะคะแต่ว่าคือก็ไม่ได้อันตรายถึงชีวิตอะไรเพราะว่าเป็นการปกป้องทรัพย์สินในเคหสถานของตนเองนั่นเองค่ะทีนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของการยิงปืนหน่อยพี่ตั้น
ครับ ครับ
การที่เรามีปืนแล้วก็มีใบอนุญาตครอบครองเนี่ยนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยการยิงปืนจริงๆแล้วสำหรับการยิงเพื่อป้องกันตัวเองเนี่ยหรือปกป้องทรัพย์สินของเราเนี่ยนะคะมีหลักพิจารณาอย่างไรบ้างคะว่าอันนี้สมควรแก่เหตุควรยิงยิงได้ถูกต้องไม่ผิดกฎหมายแบบนี้ค่ะ
คือก็ต้องดูพฤติการ ในการที่เราใช้อาวุธปืนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการป้องกันเนี่ยหมายถึงว่า
ค่ะ
ผู้ที่เข้ามากระทำความผิดต่อเราจนเราต้องป้องกันเนี่ยคนนั้นเนี่ยเขาต้องกระทำโดยการละเมิดกฎหมายการละเมิดกฎหมายเนี่ย
อา ค่ะ อืม
มันมีหลายเงื่อนไขบุกรุกก็ละเมิดกฎหมายเข้ามาลักทรัพย์ก็ละเมิดกฎหมาย
อ๋อ ค่ะ
เข้าจะมาทำร้ายเราโดยมีอาวุธติดตัวมาด้วยเช่นอาวุธมีดหรือ
อ้อ ค่ะ อืม
มีอาวุธปืนจ่อที่เราแล้วเรายิงสวนไปอย่างเงี้ย นะครับก็ถือว่าเป็นการกระทำโดยละเมิดกฎหมาย
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะป้องกันได้
อืม
ถ้าการป้องกันนั้นเนี่ยไม่เกินกว่าเหตุก็ถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบกฎหมายไม่มีความผิดทางอาญาครับ
เนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดว่าเป็นการป้องกันตัวหรือว่าป้องกันทรัพย์สินนี่ถือว่า ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้ค่ะอีกหนึ่งช่วงที่สำคัญและก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเรื่องของข้อกฎหมายแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างกันด้วยแต่ละประเทศจะมีความแปลกในเรื่องของกฎหมายอะไรยังไงบ้างพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามรับชมในช่วงของกฎหมายแปลกรอบโลกค่ะสำหรับรอบนี้นะคะวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของรัฐฮาวายที่หลายๆท่านบอกว่านะคะเวลาเรามีสุนัขอยู่ภายในบ้านแล้วเนี่ยไม่สามารถนำสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราไปนั่งที่เบาะคนขับได้เพราะว่ามันเป็นอันตรายจริงๆหากฝ่าฝืนนะคะก็จะมีโทษด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยถ้าเราเอาน้องสุนัขมานั่งกับเราหรือว่านั่งเบาะคนขับไม่รู้ว่าน้องจะไปทำอะไรแตะโดนอะไรยังไงหรือเปล่านะคะแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากๆด้วยนะคะซึ่งกฎจราจรข้อนี้นะคะเป็นหนึ่งในข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการขับรถกับสัตว์เลี้ยงที่มีความเข้มงวดเป็นอย่างมากในรัฐฮาวายและบางรัฐนะคะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่ามีข้อกำหนดกฎหมายถึงขั้นที่ต้องคาดเข็มขัดให้กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสุนัขในขณะที่ร่วมเดินทางด้วยจึงเป็นการที่ป้องกันเรื่องของการอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นตามมาแล้วก็ลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถึงจะเป็นการขับขี่ในรอบๆละแวกบ้านก็ต้องคาดเข็มขัดในบางรัฐนั่นเองจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันในช่วงนี้กันค่ะ
ครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
กฎจราจรแปลก ในรัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา ห้ามสุนัขนั่งเบาะคนขับในขณะขับขี่ ในรัฐฮาวาย คุณไม่สามารถนำสุนัขนั่งบนที่นั่งคนขับได้ หากฝ่าฝืนจะถูกปรับ เนื่องจากสุนัขมีพฤติกรรมที่ไม่อาจคาดเดาได้ และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุขณะขับขี่ ซึ่งกฎจราจรนี้เป็นหนึ่งในข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการขับขี่และสัตว์เลี้ยงที่มีความเข้มงวดอย่างมาก โดยบางรัฐ มีข้อกำหนดถึงขั้นที่คุณจะต้องคาดเข็มขัดให้กับสุนัขในขณะร่วมเดินทางด้วย ถึงจะเป็นการขับขี่ในละแวกบ้านก็ตาม ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามกันต่อค่ะกับ Law Around กฎหมายน่ารู้ในช่วงนี้เราพูดถึงเรื่องของการป้องกันตัวด้วยการใช้อาวุธปืนนะคะซึ่งเราพูดถึงเรื่องของการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่เกินกว่าเหตุในการป้องกันตัวช่วงนี้มีอีกหนึ่งข่าวเลยที่กำลังเกิดขึ้นพี่ตั้นคะมีหญิงสาวรายหนึ่งเขาอยู่คอนโดเป็นห้องพักนะแล้วก็พักอยู่ประมาณชั้น10ค่ะแต่ว่ามีบุคคลหนึ่งค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการเหมือนกัน
ครับ
นะอยู่ชั้น 12 ค่ะโรยตัวลงมาด้านหลังระเบียงแล้วก็บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายเธอคือใช้มีดใช้อาวุธเนี่ยทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเป็นการลักทรัพย์เหมือนกันบุกเข้าไปในบ้านเหมือนกันเป็นห้องพักเหมือนกันนะคะแต่กรณีนี้เนี่ยคือคุณผู้หญิงรายนี้ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เขาไม่ได้ใช้อาวุธปืนในการป้องกันตัวเองแบบนี้ค่ะพี่ตั้นจริงๆคือถ้าพูดถึงในมุมของมิจฉาชีพหรือว่าโจรเนี่ยจริงๆแล้วคือเราเองถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะมีอาวุธอะไรก็ตามแต่ถึงแม้ว่าไม่ใช่อาวุธปืนเราก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองถูกต้องไหมคะ
อืม ใช่ครับใช่ครับคือ อาวุธปืนก็ส่วนหนึ่งอาวุธปืนเนี่ยมันคือในระยะไกลได้
อา ค่ะ
ถ้าเป็นอาวุธอื่นเนี่ยมันก็อาจจะต้องใกล้ชิดเช่นมีดหรืออาวุธไม้ หรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะใกล้ตัวเกินไปถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะป้องกันได้โดยไม่เด็ดขาดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
สุ่มเสี่ยงที่จะถูกจับได้ครับ
ค่ะทีนี้มาพูดถึงการป้องกันตัว
ครับ
เมื่อสักครู่หนึ่งเรามีสิทธิ์ป้องกันตัวจะใช้มีดใช้อะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าพูดถึงนายทหารคนนี้ต่อกันค่ะคุณผู้ชมที่มีการยิงปืนใส่โจรนะคะคือถ้าเกิดว่าเรายิงเพื่อป้องกันตัวเองแล้วนะคะในขณะที่คนร้ายบุกรุกเข้ามาทำร้ายร่างกายหรือว่าขโมยทรัพย์สินอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าคนร้ายได้รับบาดเจ็บแบบกรณีนี้
ครับ
เราต้องรับผิดชอบการบาดเจ็บของเขาด้วยไหมคะ
ครับเมื่อไม่เป็นความผิดทางอาญาเนี่ย
อืม
ความรับผิดทางแพ่งก็ไม่ได้เกิดนะครับเพราะเราถือว่าเราป้องกันโดยชอบโดยกฎหมาย
อ๋อ ค่ะ
มันเลยไม่มีความผิดพอไม่มีความผิดปั๊บตัวคนร้ายเองก็ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองเพราะว่าตัวเองเข้าไปละเมิด ต่อเขาก่อนไง
ค่ะ
ไปละเมิดต่อผู้เสียหายเขาก่อนแล้วตัวเองก็ถูกยิงกลับมาเพราะฉะนั้น พูดง่ายเจ็บฟรี เจ็บฟรีครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้กรณีได้รับบาดเจ็บแบบว่าไม่รุนแรงไม่เกินกว่าเหตุแต่ถ้าพลั้งเผลอพี่ตั้นถามนิดนึงกรณีนี้นาวาอากาศเอกเนี่ยคือท่านแม่นปืนนะเป็นนักแม่นปืนของทหารเรือ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็อะเห็นว่าจะมาทำร้ายร่างกายหรือว่าแม้กระทั่งประชันชิดเลย
ครับ
แล้วยิงเข้าไปดันไปโดนจุดสำคัญค่ะจนคนร้ายเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยคือทางนาวาอากาศเอกหรือคนที่ยิงเพื่อป้องกันตัวเราเองเนี่ยต้องไปรับผิดชอบหรือเราต้องรับโทษอะไรด้วยไหมคะ
คือเรื่องนี้ไอ้เรื่องแม่นปืนหรือไม่แม่นปืนไม่ใช่ประเด็นในทางกฎหมายเท่าไหร่
ค่ะอืม
มีก็แค่ประกอบพิจารณาประกอบแค่นั้นเองแต่อย่าลืมว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นเวลาตีสี่
อา
นะมันเวลามืดนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเรายิงเราก็อาจจะไม่รู้หรอกว่า ตัวคนร้ายอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ
อ๋อค่ะ
มันไม่เหมือนเวลากลางวัน
ค่ะ
หรือสามารถเลือกยิงได้
อืม
อะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจ จะเป็นข้อแก้ตัวแต่เคสเนี้ยมัน ถึงแม้จะโดนที่สำคัญและเสียชีวิตก็เป็นการป้องกันโดยชอบอยู่ดี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวผู้กระทำผิดเนี่ยเข้ามาเวลากลางคืนนะครับแล้วก็เตือนแล้วยังไม่หยุดนะครับก็ต้องยิง นะครับอย่าลืมว่าเราไปยิงในจุดที่ไม่สำคัญ
อืม
ถ้าพูดกันตรงไม่สามารถหยุดคนร้ายได้นะ
อ๋อ
ถ้าคนร้ายมีปืนอยู่อะ
ค่ะ
หยุดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าปืนต่อปืนนี้ถือว่าหยุดไม่ได้ก็ต้องวัดกัน
อืม
เราต้องคิดไปก่อนว่าเขาอาจจะมีปืนไง
ค่ะ
นะครับก็ต้องหยุดเขาให้ได้แต่ถ้าไปยิงที่สำคัญเนี่ย
อืม
เนี่ยหยุดได้แน่แต่ถ้าไปยิงแขนยิงขาเนี่ยหยุดไม่ได้เขาก็ยิงกลับมาได้ครับ
อืมจริง จริงค่ะ
ครับ
หลายเหตุการณ์คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยนะคะบางครั้งการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแม้กระทั่งการลักลอบขนลำเลียงยาเสพติดแล้วมีการปะทะกันเนี่ยบางทีไม่ได้โดนจุดสำคัญของคนร้ายอันนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ป้องกันตัวเหมือนกันพี่ตั้นเพราะว่าคนร้ายมีอาวุธปืนแล้วยิงสวนกลับมาเวลาการปะทะกันไม่ได้วิสามัญเนี่ยนะคะพอไม่ได้โดนจุดสำคัญเนี่ยเขาไม่หยุดจริงๆยกตัวอย่างเนาะอันนี้เป็นการแบบยกตัวอย่างนอกเหนือจากการเขาเรียกว่าการป้องกันตัวในกรณีโจรขโมยเข้าบ้านแต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้อาวุธปืนอย่างที่พี่ตั้นยกตัวอย่างคือการดวลปืนกันเนี่ยถ้าไม่โดนจุดสำคัญหยุดไม่ได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเขาไม่หยุดครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชมเพราะมีหลายครั้งที่รันรายงานข่าวหรือว่าอ่านข่าวเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสุดท้ายมันต้องจุดสำคัญจริงๆ
ใช่ครับ
นะเพราะว่าเขาไม่หยุดด้วยแต่กรณีที่พลั้งเผลอไปมันต้องพิจารณาเรื่องของช่วงเวลาด้วย
ครับ
หรือดูสิ่งแวดล้อมรอบด้านอย่างที่พี่ตั้นบอกมันเป็นช่วงเวลาตีสี่หรือว่าเวลากลางคืนมันคือยามวิกาลน่ะ
ใช่ครับ
แล้วใครจะไปเห็นชัดเรื่องของทัศนียภาพ
ใช่ครับ
หรือเรื่องของทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ชัดเจนแน่ๆ
ใช่ครับใช่ครับ
นะเราจะไปเล็งเป้าเป๊ะขนาดนั้นนะคะหลังบ้านก็เป็นป่ารกทึบฉะนั้นแล้วคือบางทีมันอันนี้คืออาจจะพลั้งเผลอไปโดนจุดสำคัญ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะก็ต้องพิจารณาเรื่องของช่วงเวลาด้วยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยเขามีอาวุธปืนไหมมีอาวุธอะไรมาด้วยติดตัวหรือเปล่านะคะแต่กรณีนี้คือท่านก็ไม่ได้ยิงไปโดนจุดสำคัญ
ครับ
แต่ว่าถ้าโดนจุดสำคัญจริงๆก็ยังคงถือว่าไม่ได้รับโทษฐานฆ่าคนตาย
ใช่ครับ
เพราะว่าคนร้ายนะคะก็คือถ้าเกิดยิ่งมีอาวุธปืนเนี่ยยิ่งแบบพิจารณาได้เลย
ครับ
นะคะหรือว่าเป็นช่วงยามวิกาลแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลากลางคืนที่มองเห็นไม่ชัดเจนนะคะทีนี้ค่ะสำหรับการยิงปืนมาพูดคุยกันเรื่องของการใช้อาวุธปืนนิดนึงการปกป้องตัวเองการต่อสู้กับคนร้ายเพื่อป้องกันตัวเราหรือว่าทรัพย์สินของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทรัพย์สินต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าทรัพย์สินในร่างกายนะพี่ตั้นสมมติว่าเราใส่สร้อยทอง
ครับ ครับ
แหมช่วงนี้ราคาสูงขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
40,000 กว่าบาทแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วมีคนร้ายบุกเข้ามาทำร้ายเราเลยนะคะเราสามารถใช้อาวุธปืนในการป้องกันตัวเองเนี่ยนอกสถานที่คือเรียกว่านอกเคหสถานได้ไหมคะสมมติว่าอยู่ในพื้นที่สาธารณะแบบนี้
คือหลักการพิจารณาความผิดเรื่องการป้องกันนะครับ
ค่ะ
อ้างเหตุป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ต้องดูว่า เหมาะสมแค่ไหนเช่นเขามีอาวุธ
ค่ะ
มีดนะเราก็อาจจะใช้อาวุธมีดหรือไม้หรือบางครั้งอาจจะต้องใช้อาวุธปืนในการป้องกันเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ อา
ลักษณะที่มันเหมาะสมกัน
ค่ะ
ต้องเหมาะสมกันนะแต่ถ้าเขาจะเข้ามาทำร้ายโดยใช้มือเปล่าและเราใช้อาวุธปืนยิงเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเกินกว่าเหตุ
อืม อ๋อ
นะครับมันไม่เหมาะสมกัน นะครับเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเรากับเหตุการณ์ที่คนร้าย ได้รับเนี่ยไม่เหมาะสมกัน
ค่ะ
อันนี้เกินกว่าเหตุนะครับมันก็ต้องดูลักษณะและดูพฤติการแต่ละคดีไปครับ
อืม ค่ะถามพี่ตั้นหน่อยอีกหนึ่งคดีเลยเรื่องของแม่ค้าออนไลน์สมมุติว่าเขาไขประตูห้องไปแต่ว่าเขาพกปืนด้วยนะเพราะว่าอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงและสมมติว่าเขาเป็นขายออนไลน์ด้วยเป็นข้าราชการด้วยมีใบอนุญาตพกปืนแหละ
ครับ ครับ ครับ
นะคะคือพกปืนได้เอาไว้ป้องกันตัวเองดันมีคนร้ายเนี่ยโรยตัวลงมาแล้วก็บุกเข้าไปคือปีนเข้าไปจากหลังห้องตรงระเบียงไปทำร้ายร่างกายเพื่อที่จะขโมยทรัพย์สินแต่ถ้าเกิดว่าแม่ค้าออนไลน์รายนี้เนี่ยมีใบอนุญาตในการพกปืนแล้วยิงสวนกลับไปแบบนี้ค่ะอันนี้คือมีความผิดไหมคะ
ครับ คือจะมีหรือไม่มีนะครับ ใบอนุญาตไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรับผิด
อ๋อค่ะ
เนื้อครับ สมมุติว่าเป็นปืนเถื่อนกันแล้วกัน
อืม
สมมุติเลยแม่ค้ารายนี้ซื้อปืนเถื่อนมาพกในบ้าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีขโมยเนี่ยโรยตัวถึงขั้นโรยตัวมาเนี่ยนะ
เออใช่
แล้วเป็นผู้ชายแล้วมีพฤติกรรมแบบรุนแรงและตัวเองอยู่คนเดียวเนี่ย
คือ ตั้งใจเลยอะวางแผนเออ
อย่างนั้นเนี่ยป้องกันได้ครับ
อ๋อ
อ้างเหตุป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายได้
อาค่ะ
ถึงแม้อาวุธปืนเนี่ยจะไม่มีใบอนุญาตแต่แม่ค้าออนไลน์ก็ต้องไปรับผิดในส่วนที่
ค่ะ อืม
อาวุธปืนที่มีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้อนุญาตส่วนนั้นแต่ไอ้ส่วนที่ตัวเองป้องกันโดยชอบเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิด
ค่ะ อา
นะครับ
คือต้องดูเขาเรียกว่าความรุนแรงของผู้ก่อเหตุด้วยคือความตั้งใจเจตนาจะบุกรุกเข้ามาเลยโรยตัวมาเลยวางแผนโรยตัวลงมามันไม่ใช่ง่ายนะการโรยตัวเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
โรยตัวจากหลังระเบียงห้องเข้ามาแต่ว่าคืออันนี้คือเหตุการณ์เนี้ยเป็นการยกตัวอย่างเพื่อให้เป็นเกร็ดความรู้
ครับ
นะคะก็ต้องขอนำมาเป็น case study แต่ว่าจริงๆคือแม่ค้าออนไลน์รายนี้คือเสียชีวิตนะคะพี่ตั้นก็คือแบบว่าโดนทำร้ายร่างกายแล้วก็ขโมยไปสุดท้ายเนี่ยคือนายทหารรายนั้นก็ถูกจับกุมแต่ว่ายังไม่ให้การสารภาพอะไรยังคงปฏิเสธอยู่แต่พอไปค้นห้องนะคะที่ชั้น12เนี่ยก็ยังไปเจอเขาเรียกว่าพระเครื่องต่างๆไปเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตายด้วย
เสียชีวิต อืม ครับ
ของคนที่เสียชีวิตคือแม่ค้าออนไลน์รายนี้นะคะคือเราเองนะคะทีมงาน Police TV ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
อืม
นะคะกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าขออนุญาตนำมาเป็นเกร็ดความรู้ถ้าเกิดว่ามีอาวุธปืนเนี่ยนะคะก็สามารถใช้ในการป้องกันตัวได้แต่ว่าแท้จริงแล้วต้องไปดูตรวจสอบด้วยว่าเรานำปืนมาด้วยเป็นปืนเถื่อนหรือเปล่าหรือว่าถูกต้องตามกฎหมายไหมอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกเพราะว่ามันต้องแยกประเด็นกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะสุดท้ายนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้ต่างๆมากมายเกี่ยวข้องกับการป้องกันตัวถ้าเกิดว่ามีอาวุธปืนหรือว่าเจอคนร้ายแม้กระทั่งโจรขโมยหรือคนที่บุกรุกเข้ามาในเคหสถานของเราในการป้องกันตัวเองและป้องกันทรัพย์สินของเรานะคะอยากให้พี่ตั้นได้ฝากข้อเตือนใจกับบุคคลที่เป็นข้าราชการหรือใครก็ตามที่มีใบอนุญาตละกันแล้วก็พกปืนได้ถูกต้องเลยนะคะคือมีอยู่ในครอบครองเนี่ยจะใช้หรืออะไรยังไงต้องระมัดระวังแบบไหนบ้างเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ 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 ครับก็คือการที่ทางหน่วยงานราชการอนุญาตให้เรามีและใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับเขาให้มีและใช้อาวุธปืนเพื่อปกป้องทรัพย์สิน
ค่ะ
ที่อยู่ในบ้านเป็นหลักนะครับ
อืม
โดยกฎหมายไม่ได้อนุญาตให้เราพกติดตัวไปในที่สาธารณะได้
ค่ะ
นะครับนอกจากมีเหตุจำเป็นและมีเหตุอันควรที่จะพกไปเช่นมีเหตุจำเป็นต้องไป ปกป้องเงินที่ขนเงินไปส่งตามธนาคารอันนี้กฎหมายยกเว้นให้ได้
อา อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอยู่บ้านเราก็ต้องปกป้องที่บ้าน
อืม
คือปืนเนี่ยถ้ามันอยู่ในตัวแล้วเนี่ยตัวจะใหญ่ จะยอมใครไม่เป็น
อ๋อ
นะครับนี่กฎหมายก็มองอยู่นะถ้าให้ไปพกกันแบบเกลื่อนกลาดนะครับมัน
อ๋อ โอ้โฮ อา
รถปาดหน้าปาดหลังกันเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดเรื่องเกิดราวกัน
อา ค่ะ
อย่างที่เราเห็นกันเป็นข่าวนะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญเมื่อมีอาวุธปืนหรือมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาอย่างกรณีทหารท่านเนี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องมีสติครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสติแล้วไตร่ตรองให้ดีคิดให้ดีปัญหาความรุนแรงหรือความการกระทำที่เกินเลยไปเนี่ยก็อาจจะน้อยลง
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็ เรียนฝากท่านผู้ชมไว้ครับ
อาคือต้องบอกว่าเพิ่งทราบเลยนะว่าความรู้สึกถ้าเกิดว่าพกปืนแล้วตัวจะใหญ่
ตัวใหญ่
<chuckles> อย่างที่พี่ตั้นบอกคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีหลายอาชีพไม่ใช่แค่ราชการเท่านั้นนะที่แบบว่าสามารถพกพาอาวุธปืนได้พี่ตั้นยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เขาจะต้องนำขนเงินเยอะๆเนี่ยไปใส่ตามแบบว่าธนาคารไปส่งหรือว่าส่งตามตู้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่
ATM ต่างๆเนี่ยคือมันก็ต้องมีเรื่องของการป้องกันตัวด้วย
ครับ ใช่ครับเขาเรียกว่ามีเหตุอันควร
อา
สมมุติว่าวันหนึ่งน้องแนน้อง
รันค่ะ
รันเนี่ยนะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วไปเบิกเงินสดมา10
อา
ล้านน่ะ
สาธุค่ะน้อมรับพรค่ะ
ใช่ไหม เราก็ต้องพกปืนถ้าเกิดรถลาเรามีใครมารู้ว่าเราไปเบิกเงิน1
อ๋อ
ล้าน10 ล้านเนี่ย
จริงค่ะโอ้
เราพกได้ครับอย่างเงี้ย
ค่ะอ๋อ
แล้วถ้าที่ตำรวจมาตรวจค้นเจอก็บอกอ๋อมันเรามีเหตุจำเป็นมีเหตุอันควรที่จะพกเพราะป้องกันทรัพย์สินของเราไง
ค่ะ อืม อานะก็ต้องดูเหตุจำเป็นด้วยหรือว่าความสมเหตุสมผลด้วยนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้ต่างๆมากมายเกี่ยวข้องกับการพกอาวุธปืนที่ถูกต้องแล้วก็มีใบอนุญาตหรือว่าการป้องกันตัวเองนั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วกับรายการ
นะครับ ครับ
Law Around กฎหมายน่ารู้เดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทาง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะวันนี้รันพี่ตั้นและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ